สวัสดีครับมื้อนี้ผมมีได้โอกาสมา วัดการุณา หรือว่าวัดดอนเสืออำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทครับมื้อนี้ เป็นมื้อปิดทอง หลวงปู่หินและหลวงปู่นาคครับนี่บริเวณภายในงานครับ คนหลายแห่ง อืมมีสอยดาว ตักไข่การกุศล นี่ผมก็มา บูชาธูปเทียน แล้วก็แผ่นทองเพื่อจะไปปิดทองหลวงปู่หินและก็หลวงปู่นาคครับ หลวงปู่หินนี่เป็นพระพุทธรูปนะครับ แต่ว่าหลวงปู่นาคนี่ เป็นคนหรือว่าเป็นพระเกจิดังของจังหวัดชัยนาทครับเป็นพระเกจิ ที่มีลูกศิษย์หลายแห่งครับ นี่ ผมก็สิไป ต่อยอดผ้าป่าประจำปีเกิดนะครับแล้วก็มาปิดทอง หลวงปู่นาค นี่หลวงปู่นาค อันนี้หลวงปู่นาคนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปกราบ สรีระของท่านที่อยู่ใน ศาลานะครับ นี่ กราบกราบขอพรนี่คือหลวงปู่นาค อืมนะครับที่บ่เน่าเปื่อยอ่า ย่างอ้อมลงศพเพิ่นก็ให้ลอดอยู่ครับแต่ว่าผมบ่กล้าลอด แล้วก็มาลงอักขระลายมือ เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็พรมน้ำมนต์นะครับ นี่ บ่รอช้า เฮ็ด เบิดเจิมหน้าผาก นี่ นี่พรมน้ำมนต์ไปสามที่ สาธุมีสุขมีลาภนี่ เดินทางตลอดปลอดภัยครับนี่ ไปต่อ นี่บริเวณรอบวัดครับ นี่ สุดท้ายในงานก็คือ เบิ่งลิเกนั่นแล้วนี่ลิเกหนุ่มอานนท์มาตรฐานลิเกไทย